วันนี้ จะมาสอนวิธีทำวงล้อปาเป้า จากไอ้คำสั่ง กราฟนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เราเปิด PowerPoint หน้าแรกขึ้นมานะครับแล้วเราก็ลบไอ้ที่เราไม่ต้องการออก เสร็จแล้วไปที่ Insert ไปที่คำสั่ง Chart ไอ้เลือก กราฟที่เป็นรูปวงกลมกดโอเค หลังจากคลิกโอเคแล้วเนี่ยเขาจะขึ้น ตารางหน้าต่างตัวนี้มา เราก็มา เลือก ให้มันคือผมจะแบ่ง ไอ้ช่องในวงกลมเนี่ยเป็น 10 ช่องเท่าๆกัน นะ เราก็ลากเมาส์มาให้มันคุมถึง เลข 11 นะครับแล้วก็มา แบ่งแต่ละช่อง1ส่วนเท่าๆกัน เราก็เติมเลข1เข้าไป โอเค เสร็จแล้ว ผมก็จะมาเพิ่ม ตัวเลข เข้าไปใน อะไรในที่เราแบ่งกราฟไว้เนี่ยเลข0ถึงเลข9ก็คือ พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหมครับ เราลอง คลิกข้างๆดูเห็นไหม อันนี้แสดงว่ากราฟ ของเรามันคลุมหมดแล้ว เราก็ปิด นะแล้วก็มาลบไปที่เราไม่ต้องการออกซะ ตัวเนี้ย นะครับ คลิกที่กราฟ นะคลิกให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ add data label เลือกคำว่า add data label แล้วก็คลิกที่ตัวเลขนะครับ เราไปที่ home เราก็เลือกความหนา ของตัวหนังสือไอ้ตัวเลขผมเลือก Arial Black แล้วกัน นะ แล้วก็ คลิก ตรงนี้เพื่อเพิ่มขนาดของตัวเลขให้เรามองชัดเจน ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวจะได้ดูง่ายหน่อย นะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้วเราได้ตาแบบนี้เราก็ คลิกอีกรอบ แล้วมาที่ Format Data Label เสร็จแล้วเรามา ติ๊กตรงนี้ ตรง value from cell เนี่ยเราก็มาเลือก นะครับ มาเลือก เลข 0 ถึงเลข 9 แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ กราฟเราเนี่ยมันจะมี 2 ตัวเลขมี 0 กับ 1 1 กับ 1 2 กับ 1 เราจะเอาตัวเลข 1 ข้างหลังนี้ออกแล้วก็ มาติ๊ก ตรง value นี่ออก เห็นไหมครับก็จะเหลือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคเราปิดไปก่อน <coughs> นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาคลิกตรงนี้เขาจะขึ้นพื้นที่ของกราฟ นะคลิกขวาอีกครั้งเราคัด แล้วคลิกขวาอีกครั้งเราก็มาเพจ ให้เป็นไฟล์รูปภาพซะ เห็นไหมฮะเขาจะขึ้นมาอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ไฟล์รูปภาพเนี่ยแล้วก็มา Picture Format เราคลิกตรง Picture Format แล้วก็มาตรง ครอบ นะครับ ผมจะเลือกเชฟวงกลม นะฮะเพื่อให้มันครอบ ตัววงล้อของเราเนี่ย นะเมื่อกี้เราเลือกเชฟไปแล้วทีนี้เราก็มาเลือกอัตราส่วนผมเลือก1 ต่อ 1 เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้น รูปนี้มาเสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์มาตรงมุมตรงนี้ กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้ กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ลากเมาส์เนี่ยลากเข้ามานะครับ โอเคให้มันอยู่ประมาณนี้แหละขอบของวงกลมเนี่ยเสร็จแล้วเราก็คลิกเมาส์ปล่อย กลับมาที่ Home แล้วเราก็มาคลิกตรง Shape Outline นะผมเลือกเป็นสีดำ นะ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมจะเพิ่มความหนาของเส้นขอบวงกลม ผมเลือกที่ 3 pt โอเคคลิก นะครับ ทีนี้เห็นไหมมันก็จะมีเส้นขอบของวงล้อขึ้นมาเราเลื่อนไปไหน มันก็ไม่หายแล้วครับมันก็จะติดวงล้อไป นะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ <coughs> เราวางวงล้อไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ ผมจะมาทำลูกศรชี้วงล้อ ผมก็มาเลือกตรงนี้ ตรงนี้ลูกศร นะครับ เลือกมา ให้หัวมันแหลมหน่อยแล้วก็ เลือกเอาเราจะเอาเชฟแบบไหนก็ได้ เอางี้ เอาให้มันยาวหน่อยเอา แล้วก็เปลี่ยนสีก็มาที่ format shape fill ผมเอาสีแดง แล้วก็ผม เราเลื่อนมาวางเลย ตรงนี้แหละ แล้วผมก็จะให้มันโปร่งหน่อยเพื่อให้มองเห็นตัวเลขข้างล่างแล้วก็มา ตรงนี้คำสั่ง transparency นี่ เราก็เพิ่มค่าความโปร่งเข้าไปโอเคผมเลือก51นะครับ <coughs> เสร็จแล้วผมจะใส่ไอ้ตัว รู้สึกมันจะจิ้มมันลึกไปออกไปหน่อย ทีนี้ผมก็จะใส่ไอ้ วงกลมกลางตรงนี้ เราก็มาเลือกตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กด ชิปค้างไว้เพื่อให้ วงกลมของเราเนี่ยมันกลม นะครับแล้วก็เลื่อนมา วางไว้ตรงกลางตรงนี้ นะวางกลางๆอ่ะใช้นิ้วอ่ะ นะครับ แล้วก็ ผมจะเปลี่ยนสีให้มัน เป็นสีดำ นะทีนี้ ผมจะใส่เครื่องหมาย stop start ให้ เราก็ไปที่ insert มาตรงวงกลมนี้ double click นะครับ double click แล้วก็มาที่ symbol เขาก็จะขึ้น symbol ขึ้นมาเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราคลิกเลือกเลยแล้วก็มาที่คำสั่ง wingding 3เนี่ย นะอะไรเนี่ย wingding 3เนี่ย แล้วก็มาคลิกเลือกตรงนี้ insert คลิกเลือกตรงนี้ insert แล้วก็ปิดเห็นไหมคำสั่ง ตัวที่เราเลือกมันก็จะมาอยู่ตรงกลางไอ้ลูกวงกลมสีดำเนี่ย เราก็เอาเมาส์ ลาก เลื่อนมา ปล่อยเมาส์เขาก็จะขึ้นแถบหน้าต่างเล็กๆมาตรงนี้ เราก็มาเพิ่มขนาดของ ไอ้สัญลักษณ์ start stop นี่แหละ ผมเลือกเอา44แล้วกัน เห็นไหมครับเสร็จแล้ว <coughs> แล้วก็ปิดตัวนี้ ทีนี้เราก็จะมา ใส่คำสั่ง Animation ให้กับเขาเพื่อให้ไอ้ลูกกลิ้งของเรามันหมุน อันดับแรกผมคลิกเพื่อจะตั้งค่าให้กับตัว วงล้อตัวนี้ก่อน แล้วก็มานะครับ คลิกแล้วเราก็มาเลือก มา Animation แล้วเราก็มาเลือก Spin นะครับใช้คำสั่ง Spin เห็นไหมครับ โอเคหมุนละ แต่มันหมุนช้าไปหน่อยผมจะเพิ่มความเร็วผมก็มาลดตัวนี้ลง ผมเอา 1.00 1.00 เดี๋ยวลองเทสดิ โอเคโอ้เร็วๆใช้ได้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มา เรามา Home ก่อนนะครับมา Home แล้วก็มาตรง Select ตรงนี้ Select แล้วก็มา Selection Pane เห็นไหมครับ Selection Pane คืออะไรเพราะว่าเราจะมาเปลี่ยน เราคลิกซิว่า เครื่องหมายที่เราทำ Stop Play กับ Stop เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเรามาคลิกเห็นไหมครับเขาจะขึ้น อะไรเนี่ย Oval 8 เราก็มา คลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนชื่อ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Start Start and Stop โอเคจบแล้ว แล้วก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ กลับมาที่ Animation นะครับ กลับมาที่ Animation <coughs> แล้วก็คลิกเลือก วงกลมขอบนอกเนี่ยวงกลมตัวนี้แหละ นะแล้วเราก็มา Animation Pane นะครับ เห็นไหมเขาจะขึ้น Picture 6 Picture 6 ก็คือตัวเนี้ย เสร็จแล้วเราก็มาคลิกนี่ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเราก็มาเลือก Effect Option เขาก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาEffect Option เนี่ยเราก็ไปที่ Timing นะครับRepeat ก็คือการเล่นซ้ำเนี่ยเราก็ไปเลือก until next click นะแล้วก็มา คำสั่ง trigger เราคลิกลงมาเลย เราก็มาติ๊กเลือก start effect on click off เห็นไหมเราก็มาเลือก start and stop กดโอเค <coughs> ทีนี้ไอ้วงกลมของเราเนี่ยมันจะหมุนอย่างเดียวมันจะไม่หยุด เราจำเป็นจะต้อง add animation ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นะครับเราก็คลิกไปที่วงล้อเรานี่แหละแล้วก็ add animation เราเลือก appear นะครับเราเลือก appear เสร็จแล้วเราก็มาตรง สามเหลี่ยมเล็กๆที่เดิม ปั๊บเราก็มาเลือก Effect Option เรามาตรง Timing นะ เรา Start on click แต่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้ว เราเลือก Start on click เลย แล้วเราก็มา Trigger คลิกตรงนี้นะครับ Start Effect on click off ก็มา Start and Stop กดโอเค ในนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าไอ้ลูกกลิ้งเรามันจะไอ้วงล้อเรามันจะหมุน จริงไหม เราก็มา คลิก slide show นะทดสอบดู ผมคลิกหนึ่งครั้งก่อน เห็นไหมครับหมุนหมุนหมุนติ้ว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 เลย เราคลิกอีกครั้งเขาจะหยุดคลิกอีกครั้งก็จะหมุน คลิกอีกครั้งก็หยุด คลิกอีกครั้งก็หมุน กลับไปทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะใส่ background ข้างหลังให้เขาเนี่ยเราก็ เราคลิกข้างนอกนี่นะ คลิกตรงว่างๆเนี่ย แล้วเราก็คลิกขวา แล้วก็ไป format background คุณเลือกเอาแล้วกันจะเอาสีเอาอะไรผมเอา pattern fill ผมเอาตัวนี้ fill ดีกว่าเห็นไหมฮะสี background เขาขึ้นมาแล้วแล้วก็ปิด กลับมาสไลด์คลิก เป็นไงครับ ง่ายๆทำไม่ยากก็ไปหัดทำแล้วก็ทำ ต้องหัดบ่อยๆเอาไปทำเล่นก็ได้ทำให้ ตายายดูก็ได้ตอนใกล้ๆหวยออกเนี่ยเอาไปทายเนี่ย เลข สวัสดีครับถ้าใครชอบ คลิกใหม่ๆก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ